สวัสดีครับ ก็ เมื่อกี้ให้ดู หนังเรื่อง The Mist นะครับนำแสดงโดยเฉินหลงนะครับ ที่ผมเอามาทำเป็น ลักษณะเปลี่ยนดาบของตัว ที่เฉินหลงใช้นะครับ เป็นแบบ light saber นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาแนะนำวิธีการใช้งานกันนะครับ วิธีการทำตัว light saber ตัวนี้นะครับ ก็ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อน ก็อันนี้อาจจะทำสั้นสักนิดนึงนะครับ ไม่ยาวมาก เพราะว่า ค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรแล้วก็เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ ผมตัด คลิปเหลือประมาณ 4 วินะครับ ก็ set composition มา ก็อันนี้เราเอาคลิปเราลงมาใส่ในไทม์ไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สร้าง composition เสร็จแล้วเนี่ย ต่อมาเนี่ยนะครับก็คือ ให้ create new solid ขึ้นมานะครับ solid make comp size นะครับ อันนี้ทำเป็นสีขาวเลยนะครับ ทีนี้ วิธีการใช้ เอฟเฟกตัวที่จะมาทำเป็นดาบ light saber นะครับ ตอนนี้ผม ใช้ตัว saber ของ video copilot นะครับ ซึ่ง โหลดฟรีนะครับ เดี๋ยวทำลิงก์ไว้ให้สำหรับใครที่ใช้ After Effects นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ลาก saber เข้ามาใน Solid เราเลยนะครับ เขาก็จะเป็นลักษณะดาบแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมี preset ไว้ให้เยอะมากเลย เป็น Cellular เป็น Electric เป็น Energize Energy เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น แบบนี้แล้วกัน ลองดูเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ทีนี้ตอนนี้คลิป กับไอตัว Solid ของเราเนี่ยมันทับกันอยู่นะครับ ก็ปรับตรงโหมดตรงนี้นะครับ ของไอตัว Solid เนี่ยให้เป็นสกรีนนะครับ ก็คือ มันก็จะซ้อนเข้าไปอยู่ในสกรีนของเรา ซึ่ง เดี๋ยว เฉินหลงดาบหาย ประมาณนี้ โอเค ต่อมานะครับก็คือให้เราทำการ ตรงไอตัว saber เราเนี่ยครับเขาจะมีจุดจุด2จุด อันนี้เป็นจุดกึ่งกลางเส้นนะครับบนล่างเนี่ย ก็ มาที่เฟรมแรกเลยนะครับ ก็ ลากจุดมาไว้ที่ปลายดาบนะครับ ทั้งสองฝั่ง ซึ่งอันนี้ผมว่ามัน อาจอยากขยายนิดนึง แล้วก็ intensity อาจจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่า <coughs> วิธีการทำอันนี้เป็นการเอาเข้าไป ซ้อนกับดาบจริงนะครับ ซึ่ง ถ้า intensity มันต่ำเนี่ยมันอาจจะเห็นตัวดาบนะครับ ก็อาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึง แล้วก็ ผมอยากได้ flicker เพิ่มอีกสักหน่อยนึง ให้ตัวดาบมันมีการ กระพริบด้วยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะมาอธิบายหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ สมัยคอ โอเค อาจจะปรับ distortion อีกสักหน่อยหนึ่ง โอเค เป็นอันนี้ ประมาณนี้ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ไอ้พวกรายละเอียดทั้งหลายเนี่ยเราสามารถมาลองเล่นดูได้นะครับ ก็ ไม่มีปัญหาอะไร ต่อมานะครับ ที่จะทำกับคลิปตัวนี้นะครับ ก็คือจำเป็นจะต้องใช้ keyframe นะครับ มาช่วย ในการที่จะขยับตัวดาบ light saber ของเราเนี่ย เนื่องด้วยว่า เราเอามาซ้อนกับวิดีโออยู่นะครับ ก็ จำเป็นต้องใช้ keyframe มาช่วยเพื่อให้ตัวดาบเนี่ยมันขยับไป เหมือนกับของจริงนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงจุดกลมๆเนี่ยนะครับ ก็กดไว้ call size call start call end ทำไมถึงใช้ call size ด้วยนะครับ เพราะว่า จากคลิปวิดีโอของเราเนี่ย มันจะมีการซูมเข้าซูมออก ซึ่ง ตัวดาบเนี่ยมันจะมีการขยายเล็ก ใหญ่ หรือบางทีเนี่ยมันไปอยู่หลังตัวเฉินหลงเนี่ย ก็จะทำให้ เรียกว่าไงตัวดาบโดนบังอยู่ ซึ่งเราก็ไม่ควรจะเห็นแสงของ light saber นะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ยให้เราเลื่อนไปทีละเฟรมเลยนะครับ ก็กด Ctrl นะครับ เดินหน้า แล้วก็ค่อยๆขยับ ซึ่งตรงเนี้ย ตัว saber ที่ขยับเนี่ย มันจะ ไม่ได้เป็นการเลื่อน ทั้งอันนะครับ แต่ว่าเป็นเหมือนแสงนะครับ เวลามันมีการ ขยับเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็จะมีภาพที่เราเห็นเนี่ย ใหญ่ขึ้น แล้วก็พออยู่นิ่งเขาก็จะเล็กเหมือนเดิมนะครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆ ก็พยายามดูให้ มัน คลุมตัวดาบให้มากที่สุดนะครับ อย่างอันนี้ โอเค เขาน่าจะเลื่อนดาบมาแถวๆนี้ อันเนี้ยที่เรา add keyframe ไปเนี่ยก็คือ ตรงที่เราขยับแต่ละเฟรมแต่ละเฟรมเนี่ยภาพมันก็จะขยับตามไป อย่างตอนนี้กลายมาเป็นแบบนี้เลื่อนมา ประมาณนี้ละกัน ก็ค่อยๆทำไปทีละเฟรมแล้วใช้เวลานานนิดนึง อันนี้เลื่อนขึ้นมานี่ ยกขึ้นมานี่ จะเห็นว่าความยาวสั้นของตัว ดาบเราเนี่ยมันก็จะไม่ สม่ำเสมอนะครับไม่คงที่เท่าไหร่ พอดีคลิปที่โหลดมาใช้เนี่ย ทางต้นฉบับเขาตัดมาเป็นแบบ 16:9 แบบไม่เต็มจอนะ อย่างอันนี้เห็นไหมครับ ตัวดาบโดนบังไปแล้วเนี่ยตรงนี้ผมก็จะปิดตรงคอไซส์ให้เป็น0เพื่อ ไม่ให้เห็นแสง แล้วก็ผมจะเลื่อนมา ตรงที่บริเวณที่ เราคิดว่าตัวดาบจะไปนะครับ อันนี้แล้วก็เปิดคอไซส์ขึ้นมา มานี้ มานี้ เฟรมนี้น่าจะดับ เฟรมนี้เปิดขึ้นมา แล้วก็จะขยับมาแถวนี้ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆผม ที่ทำอันนี้ขึ้นมาเนี่ยคือ ไม่ได้มีความรู้หรือว่าเรียนอะไรมานะครับก็คือจะบอกว่าบางทีเนี่ย <coughs> เราเห็นแล้วเราอยากทำ แล้ว หลายๆอันเนี่ยเราต้องไปหาคลิปจากของต่างประเทศ ซึ่ง บางทีเนี่ยทำตามแบบของต่างประเทศไปแล้วเนี่ยก็โอเคนะมัน ใช้ได้ แต่ว่าเนื่องด้วยว่า มันไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ แล้วเวลาที่เกิด นานๆทีเรา ไม่ได้ทำบ่อยๆ ทำคลิปนี้เสร็จอยากจะไปทำแบบโน้นอยากจะไปทำแบบนี้ พอวันหนึ่งอยากจะกลับมาทำเหมือนเดิมแล้ว กลายเป็นว่า จำไม่ได้ละว่าของเก่าทำยังไง ก็ต้องไปนั่งหาคลิปของฝรั่งคนเดิมอีก ซึ่งบางทีคือด้วยชื่อมันเป็นภาษาอังกฤษอะไรพวกนี้มันก็ จำไม่ได้นะครับ ว่าเราจะใช้ keyword ในการหาไอ้พวกนี้ยังไง ก็เลยโอเค อันไหนที่ เราสนใจเราชอบแล้วเรารู้สึกว่า อยากจะ เก็บไว้อยากจะเอามาทำ ไว้ใช้หลายๆทีอะไรพวกนี้ก็จะ มาทำเป็นตัวภาษาไทยเนี่ยนะครับ เพื่อ อย่างน้อยเนี่ยเวลาเรากลับมาดูเราย้อนเข้ามาดูใน channel ตัวเองแล้วเนี่ย มันดูง่ายกว่า ที่จะ ไปไล่หาของฝรั่งแล้วต้องมานั่งฟังนั่งแปลเองอีกนะครับ ตอนนี้เราไม่เห็นดาบแล้ว ดาบมันน่าจะมาโผล่อยู่แถวๆนี้ ดาบหายไปอีกแล้ว ทีเนี้ย พอเราใช้ไอ้ตัว keyframe นะครับ ปัญหาหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ keyframe เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเวลาที่เรา มีจุดเริ่มต้นแล้วก็มีจุดท้าย ซึ่งตัวโปรแกรมเขาก็จะคำนวณไป ซึ่งบางทีเนี่ย เราเว้นช่วง keyframe ไว้ห่างกันสัก 2-3 เฟรมเนี่ย มันก็จะมีการลดแสง หรือลดขนาดหรือการเคลื่อนไหวให้ตามไป ซึ่งพอเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ย บางอันที่เราทำไปเนี่ย เราทำ แสงหายทำ saber ให้มันหายไปจากจอเนี่ย แล้ว ช่วงรอยต่อระหว่างเฟรมเนี่ย โปรแกรมเขาคำนวณขึ้นมาเขาก็จะสร้าง แสงไอตัว light saber เนี่ยขึ้นมาให้ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมานั่งดูอีกทีหนึ่งคอยลบ ส่วนนั้นออกไปนะครับ อย่างเงี้ย คือเราปิดอันนี้ เรามาเปิดอีกทีเนี่ยตอนช่วงนี้ แต่ว่าตรง2เฟรมเนี้ยเราไม่ได้เปิด เขาเปิดให้ ฉะนั้นเราก็ต้องมาคอยแก้ คร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลอง เพลย์ดูนะครับ ว่ามันจะออกมาเป็นไง โอเค ถือว่าค่อนข้างจะ ไม่ขี้เหร่นะครับ ดู เดี๋ยวผมสกอร์เร็วๆนิดนึงแล้วกัน ก็ประมาณนี้ ซึ่ง